ดูวิดีโอเสร็จอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดโจะโจะ
กูทำอะไรลงไป
ไอ้นี่ก็มีถั่วจ้ะ
กูทำอะไรลงไปกูทำอะไรลงไปเฮียนั่นปี 2014 ผ่านมาแล้วทั้งหมด 7 ปี แต่ผมเนี่ยเรามาเช็คดูวิดีโอตอนสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่ ปี 2014 เดือนมิถุนายนตอนช่วงนี้เนี่ยผมยังอยู่แค่ น่าจะอยู่ประมาณน่าอยู่ม.4 ตอนนั้นอยู่แค่ม.4 เองนะ แล้วตอนนี้เหรอเฮียกูเรียนจบจากมหาวิทยาลัยงานก็ยังหาไม่ได้ <laughs> Oh yeah boys นะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ความจริงเนี่ยผมมีอะไรหลายหลายอย่างที่แบบทำไม่สำเร็จนะหลายหลายหลายชิ้นเลยนะ หลายอย่างเลยนะ หลายวิดีโอหลายตัวที่แบบทำไม่เสร็จ อย่างเช่นความจริงแล้วเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ผมมีแผนไว้ว่าจะเล่น GTA 5 Walkthrough ตั้งแต่ปี 2015 ใช่ไหม แล้วก็ทำแบบ intro แบบซะแบบสุดยอดเลยนะ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ GTA intro เนี่ยเดี๋ยว6 ปีที่แล้วเนี่ยดูสิ แล้วก็ดูเนี่ยยอดดูประมาณพันกว่า เอาจริงแล้วเนี่ย ตอนนั้นผมก็เป็นคนที่แบบเล่นเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Xshot Bar ส่วนใหญ่ใช่ไหม แล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีใครใส่ใจพวกเกมอื่นเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยดูสิ intro ที่ทำก่อนหน้านี้เนี่ย
Yes, I will see you through the smoke and flames on the front lines of war. And I will stand my ground until the end, till we conquer them all.
Grand Theft Auto 5 เฮียแบบ <laughs> ตอนนั้นถ้ากูแม่งทำต่อไอ้เฮียแม่งมันจะเป็นยังไงวะแม่งมันจะเป็นอะไรที่แบบแม่งสุดยอดมาก แต่เอาจริงแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เริ่มไม่ค่อยชอบ Grand Theft Auto 5 แล้ว เพราะว่า มัน คือมันออกมาตั้งแต่PS3 PC ใช่ไหม PS4 ก็ออกโผล่มา PS5 ยังโผล่มาเนี่ย คือทุกคนรอ GTA 6 ภาค6เนี่ยกันหมดเลยนะ ตอนนี้ ไม่มีใครอยากเล่นภาค5แล้ว แม่งเบื่อเฮียออกมาตั้ง <laughs> เฮีย8 ปี ตั้ง 8 ปีแล้วแม่งยังไม่ได้เกมใหม่ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยเกม GTA 5 ก็เป็นเกมหนึ่งที่เกมที่มันก็เป็นเกมที่ดีนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยชอบภาค San Andreas มากกว่า เพราะว่าความเป็น San Andreas เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย อีกครั้งหนึ่งแต่นั้นเนี่ยเกมใน GTA ภาค San ภาค Vice City แล้วก็ภาค 3 เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบเข้าใจไหมแบบเป็นยุคของ childhood แบบของเราแบบคือหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนั่นแหละ ที่แบบว่า เอ้ย กูเล่นโตมากับเกมเกมนี้ว่ะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่แล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสได้แบบเข้ามาเล่นหรือบางทีก็อาจจะติดภารกิจแบบไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเกมแล้วก็ต้องทำงาน ซึ่ง ใช่ความจริงผมก็ต้องทำงาน แต่ว่า ถ้างานยังหาไม่ได้มัน เฮียพอพอพอโอเคเดี๋ยวเรา นะแต่นั้นเนี่ยผมคิดว่า มา ทำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับเกม GTA San Andreas ทำไปแค่3 mission เองด้วยนะตอนนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเป็นแบบเหมือนเปิดซีรีส์ใหม่กันเลยดีกว่าป่ะไปกันเถอะทุกเรา กด New Game ไป แล้วก็เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชัน1.0 แล้วก็ลง mod Wide Screen Fix ไว้จากนั้นเวลาภาพที่เราเห็นเนี่ยมันจะแปลกไม่เหมือนกับ ภาพที่เราเล่นปกติ
After 5 years on the East Coast,
จาก 5 ปีแล้วจะ ที่ไปจากตะวันออก
it's time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ลาสโตสว่าไงข้านี่ส วิตนะ
What's up, Sweet? What you want?
ว่าไงสวิตต้องการอะไรหรือเปล่า แม่นะ เธอเสียแล้วเว้ยเพื่อนเธอเสียไปแล้ว <laughs> น้องไม่ใช่ ซีเจน่ะเป็นน้องใช่ไหมถูกแล้ว แม่เธอเสียแล้วไอ้น้องแล้วจู่ๆก็โดนตามใครไม่รู้อ่ะ ยกปืนขึ้น
Passenger, show us your hand.
ผู้โดยสาร ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ โดน <laughs> พอมาถึงกำลังจะกลับบ้านโดนจับ หยุด
Get down on your knees.
คราวนี้ก็คุกเข่าลงไป เออ นะคุกละ
Now down on your stomach.
คราวนี้ก็ท้อง โอเคเอาลงมา
There you go.
ด้านและ จับ ใส่กุญแจข้อมือ เรียบร้อย CJ โดนเลย
I'll take that, Hernandez.
ฉันจะเอานั้นไปเลยนะ
Hey, that's my paper, man.
เฮ้ย นั่นมันเงินกูนะเว้ย
That's money.
นั่นเงิน
This is drug money.
นี่มันเป็นเงินค้ายาเฮ้ย
My money, man.
Hey,
นี่มันเงินกู เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วง
don't worry about it. I'll fill it out later.
เ ดี๋ยวกูคืนให้มึงให้แหละ ไม่แล้วสุดท้าย CJ ก็ไม่คืน <laughs> ไม่ได้ คืนไม่ได้เงินคืน
Welcome home, Carl.
ยินดีต้อนรับกลับบ้านเขา ยินดีไหมที่ได้กลับมา
You haven't forgotten about us, have you, boy?
มึงไม่ได้ลืมพวกกูไปใช่ไหมไอ้หนุ่ม
Hell no, Officer Tenpenny.
ไม่นะหรอก
I was just wondering what took y'all so long.
ถ้า เจ้าหน้าที่เทมเพนี่ ผมแค่สงสัยที่ว่าคุณนะไปอยู่ที่ไหนกัน
Ease up, man. Damn.
เข้าไปในรถ เอาใจเย็นก่อน อย่าผลักสิวะ เอออย่า
Watch your head.
ระวังหัวหน่อย โอ้
My bad.
โทษที
Get out of here, you greaseball bastard!
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไอ้หน้าหีเอาไปใช่เอ็กวิน
Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
ไอ้พวกเม็กซิกันหน้าโง่เฮ้ย
My bag.
กระเป๋ากูกระเป๋ากู
Hey, man, my bag.
ยังอยู่ในแท็กซี่ กระเป๋าก็ไป ทุกอย่างไปหมดเลย โดนจับมาจู่ๆก็โดนลากเข้ารถตำรวจ
How you been, Carl?
เป็นไงบ้างคะ
How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms.
ว่า
You know that.
มาที่นี่เพื่อ เผาแม่น่ะก็รู้ดีเลยใช่ก็รู้
Yeah, I guess I... So what else you got shaking, Carl?
Nothing.
แล้วมีบางอย่างผิดปกติไหมครับ
I live in Liberty City now.
ไม่อยู่ตอนนี้ฉันอยู่ Liberty City แล้ว
I'm clean.
ผม
Legit.
อ่ะบริสุทธิ์จริงๆนะไม่
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
มึงไม่เคยบริสุทธิ์หรอกค่ะ
Well, what do we got here?
เอาละตอนนี้เรามีอะไร นี่ คืออาวุธโพลาสกี้
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
เจ้าหน้าที่โพลาสกี้ มันถูก ใช้ ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อไม่เกิน10 นาทีที่แล้ว
Officer Pendlebury,
เจ้าหน้าที่เพนเดอร์เวิร์ด
a fine man, I might add.
คนดีของเรา
You work fast, nigga.
มึง
You know I just got off the plane.
ลงมือโคตรเร็วเลยเอ้ย มึงก็รู้ นี่ว่ากูเพิ่ง
Well, that's a good thing we found you.
โดนจับขยัดเข้าหาเฮียกู
Retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
เพิ่งลงจากเครื่องบินไอ้สัตว์กูไม่ได้ไปยิงใครเลย
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
อย่ามาตอแหลกูค่ะ
What the fuck you want from me this time?
ตอนนี้มึง ต้องการอะไรจากกูรอบ นี้
When we want you,
ถ้ากูต้องการมึงเดี๋ยวกูจะเรียกมึงเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
We'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers.
พยายามอย่าไปหายิงตำรวจอีกเข้าใจไหม เฮีย
Y'all can't leave me here.
มึงจะทิ้งเฮ้ยพวกคุณจะทิ้งผมไม่ได้ไหมนี่มันแถวบอลัสนี่
This Ballas country.
ไม่ใช่เหรอ
I thought you said you was innocent, Carl.
แล้วบอ กว่ามันบริสุทธิ์ไง ค่ะเอาเป็นอย่างนี้เรียบร้อยโดน
She don't bang. See you around like a donut, Carl.
โดนปล่อย
Officer Pendlebury's down.
เจ้าหน้าที่บันเดอร์เวิร์
Right over.
เสียชีวิตเหรอ
Oh, shit.
เดี๋ยวเรากำลังไปอยู่ที่นั่น
Here we go again. Worst place in the world.
ไปอีกแล้ว
Rolling Heights Baller country.
มาอีกแล้ว สถานที่ที่แย่ ที่สุด
And I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
สถานถิ่น ของบอลัส แต่ว่าก็ไม่ได้ออกมาเป็นตัวแทนของ Grove Street ตั้ง5ปีแล้วแต่นั้นเนี่ยพวกบอลัสเนี่ยไม่น่าจะสนใจพวกเราหรอกก็คือ Grove Street เนี่ยก็เป็นแก๊งอันธพาลเป็นแก๊งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า ไม่ใช่คู่แข่งแต่ว่าเป็นเหมือนแก๊งศัตรูกับพวกบอลัสบอลัสก็ จะเป็นถิ่นที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หมายถึงกำลังขับจักรยานอยู่ตอนนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปอยู่กับพวกมันแล้วพวกเราคือ Grove Street แล้วก็พวก Grove Street เนี่ยก็จะเป็นใส่เสื้อเขียวเนาะอันนี้มีโอเคเกือบละนึกว่าจะล่วงอะไรอ่ะ <laughs> ว่าไปกันดีกว่า ปุ๊บ โอเค ไปเลี้ยวขวาเลี้ยว ขวา
Grove Street.
Grove Street บ้านของฉัน
Home. At least it was before I fucked everything up.
อย่าง น้อยมันก็เคยเป็นก่อนที่ฉันจะทำก่อนที่กูจะ ทำเรื่องเหี้ยๆลงไปโอเคกด F แล้วก็กด Enter เพื่อออก เข้ามาที่บ้านบ้านว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ โอ้ปวดหัวเลยกูเหี้ย ข้าวเที่ยงก็ไม่ทิ้งไว้ให้หน่อยหรอหิวข้าวไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ช่วงนี้พูดคำหยาบบ่อยเนาะแต่ว่าพอ เริ่มกลับมาทำ YouTube เนี่ยผมต้องเลิกพูดแล้วละหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่จะทำอะไรขาไบรอันหยุดเดี๋ยวนี้นะ
Quit it. Mom's in here.
เงียบสิเดี๋ยวแม่ก็ได้ยินหรอก แม่พวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ฟ้องแม่อีก ในครอบครัวนี้มีอยู่กันทั้งหมด มีลูกกันอยู่ทั้งหมด4คนสวิตเป็นพี่ใหญ่สุดตามด้วย น้องสาว พี่สาวคนที่ คน
You picked the wrong house, fool!
โตเอาช่างมันก่อนเดี๋ยวค่อยเราจะ
Hey, hey, Big Smoke!
มึงมาปล้นผิดบ้านเราเอ้ยไปส
It's me, Carl.
โมกนี่กูเอง
Chill, chill.
ขาใจเย็นใจเย็น
CJ.
ซีเจเหรอ โอ
Oh, my dog!
้ เพื่อนยาก
What's up?
<laughs> เป็นไงบ้าง
Hey, baby, you okay, man?
เฮ้ยมึงโอเค ไหมอ๋อไม่
Nah, man. It's my mom's, homie.
แม่ ไม่เพื่อน
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you,
แม่ฉัน น่ะเขาเสีย กูไม่รู้ว่าทำไมมันเกิดขึ้นแต่กู
I'm gonna find out who killed your moms.
สัญญาว่ากูจะไปหาตามหา ใครก็ตามที่ฆ่าแม่มึง
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed
ถนน ตอนนี้ทุกอย่างมันแย่มากเหมือนกับที่เขียนอยู่ในหนังสือ
and cursed.
What fucking book?
หนังสืออะไรวะ
Same things make us laugh,
สิ่งที่ทำให้เรา
make us cry.
หัวเราะแล้วก็ทำให้เรา
But right now, we gotta take care of our business.
ร้องไห้แต่ตอน นี้ เราจะต้องไปจัดการธุระก่อน
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
ไปเจอพี่ชายของนายที่โบสถ์ปะ เลยไปกันเถอะ มองดูบ้านก่อนเอ้ยไปกันได้แล้วงานศพรออยู่เนี่ย โอเค
You wanna drive?
เอ้ยอยากขับไหมเนี่ย
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
ได้สิ
You know me.
รถสวยดีนี่สโมกใช่ก็รู้นี่เนี่ย
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
โอเค ชมว่ารถสวยแต่ว่าเป็นรถขับ ไปในสลับงานเลย
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you.
กูคิดถึงมึง ตั้ง 5 ปีว่า พวกเขาจะต้องดีใจมากที่ได้เห็นพวกนาย
Hey, what's up, y'all?
เอ้ย ว่าไงพวก
Look who I found hanging around.
ดูสิว่า
Carl, hey, good to see you.
ฉันเจอ ใครเฮ้ยคายินดีที่ได้เจอเธออีกอันนี้คือแคนโดก็คือพี่สาวของคา
I can't believe she gone, man.
ฉันไม่ อยากจะเชื่อเลยว่าเธอไปแล้วอ่ะ
That's another funeral you ran away from, fool.
มันก็เป็นแค่งาน ศพอีก
Just like Brian.
นั่นก็แค่งานศพอีกงานหนึ่งที่ มึงไม่ได้มาไงเ
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
ฮ้ยแต่ว่าเขาเป็น แม่กูไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ 5 ปีที่ผ่านมาไอ้เหี้ย
And where the fuck you think you going?
Get out my face. I'm going to see Cece.
โอ้ออกไปจากหน้ากูเลยกูจะไปหาซีซ่า
The hell you are, girl. You ain't messing with them assholes.
เออจะไปหาแล้วมึงไม่ไปยุ่งกับพวกเม็กซิกันนะเอาก็กูรักเขา
You know we beefing. Ain't nothing but a bunch of lowlife.
อ่ะมึงจะเป็นเนี้ยอะไรอย่างน้อยกูก็มี
At least I got principle.
You an upstanding American.
เฮ้ย มีพิษสม
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
ข้าอย่ามาบอกนะพี่
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that?
ถ้าเขาทำเรื่องไม่
Like it's any business of yours.
ดีก็ จัดการนะซะโอ้
Oh, shit.
นี่ไง ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับ
Here we go again.
This shit's real fucked up.
คน รักอันนี้ แม่งเงยทุกอย่าง มันแย่ไปหมดเฮ้ยผมพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
What you mean?
What, apart from your mother being dead?
หลังจากที่แม่ตายไปแล้วเหรอ
Things are going real bad.
ที่นี่แม่ง แย่มากเลยเนี่ยเดี๋ยว
Here, let me show you running, man. Tony's buried over there.
ให้โชว์ให้ดูโทนี่ถูก
Little devil over there.
ฝังไว้อยู่ตรงนั้น
And big devil over there.
พวกปีศาจก็ อยู่ตรงนั้นด้วยมนุษย์
Man, it's just crazy.
ที่นี่ก็
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
ไอ้พวกนี้ นั่นแม่งยิงคนก่อนที่จะถามคำถามเลยด้วยซ้ำเนี่ย ก็คือไปเจอหน้าไทเอไม่พูดไม่ด่าก็คือยิงเลยคราวนี้ก็คนสี่คนออกไป น้องชายน้องไบรอันก็คือน้องชายของเขาก็เป็นลูกคนสุดท้องเอ้ยบอล
Baller,
ลัส
drive by, incoming.
ยิงมัน โอ้ไม่เอ้ย
Car. We gotta get back to the hood, man.
โดนระเบิดรถ ไป
It's too crazy around here.
เราจะต้องกลับไปที่
Grab a bike and pedal.
บ้านของเราฮูดเนี่ยก็คือเป็นสถานที่แก๊งที่
Either you ain't forgotten that.
ก็ฮูดนี่ไม่แน่ใจนะว่ามันอะไรแต่ก็คือไปกลับไปที่ถิ่นของเราแหละความหมาย
Follow my lead.
โอเคขับจักรยานไป ก็เป็นภารกิจที่คนเลยนะ
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
เป็นไงบ้างซีเจ
Things has changed around here.
แถวนี้แม่งเปลี่ยนไปเยอะเลย
CJ, watch your back round here, man.
ซีเจระวังด้านหลัง ด้วย
How it get so bad?
ทำไมมันแย่ ได้ขนาดนี้
I thought this was family's turf.
แต่นั่นเป็นพวก
Yeah, it's Temple Pride family.
Family เธอนั่นเป็นพวกเทพไดแต่ว่าเราไม่ได้อยู่กับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นพวกกับเขาอีกต่อไปแล้ว
We don't roll with them no more.
แต่ว่าสมัยก่อน Grove Street นี่ใหญ่กว่าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน เอาเชี่ย
Don't waste my time.
ไม่ต้องมาหายิงกูอย่ายิงกูไม่เอาอย่าชนกูด้วย นี่ไง ขับแบบมือโปรไม่ใช่มือโปรเอ้ยแม่งขับอีกแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว โดนยิงอีกโอ้ยไม่เอาจะไปหาสวีทตามสวีทไป วอลเอ็กซ์ไซส์แล้วก็ stamina ก็จะเริ่มยิ่งขึ้น โอเค
Shit, a baller's car's onto us.
แม่งเอ้ยรถบอลไลไม่ตามกูมา
Split up.
แยกก่อนแยกออกไปก่อน
Keep up, motherfucker.
เอ้ยตามกันมาได้แล้วไอ้บ้าไอ้แม่เย็ดใช่ motherfucker นี่แม่เย็ดถูกละ <laughs> กด W อัน นี้กดเลย
Just a liability, CJ.
แต่ ทำไมถึงกลับมา
Why you bother coming back?
ล่ะ
Back into the game, right, dog?
กลับมาสารงานต่อใช่ไหม พุมให้นุ่ม
Was it this bad before you left?
ครั้งสุดท้ายเนี่ยมัน Was it better before you left นี่
East Coast got you all thinned out, home.
หมายความว่า ก่อนจากเนี่ยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอหมายถึงก่อนจากมาจาก East Coast เกิดเรื่องแย่ๆก่อนเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นเหรอตอนช่วงที่อยู่ East Coast ไม่
Underwear is overrated.
ก็ความจริงก็ กลับมาเพราะมาร่วมงานศพแหละโอเค ก็โดนแซวอีกเพราะว่าเราหายไปตั้ง5 ปีตัวเราก็ผอมแล้วก็เป็นคนเหมือน แบบไม่มีกล้ามแต่เอาจริงแล้วคาในเวอร์ชันนี้เนี่ยที่แบบใส่เสื้อกล้ามแล้วแบบ กางเกงยีนเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แม่งดีที่สุดแล้วมั้งนี่อ้าว โอเค อยู่ๆก็ spawn รถออกมาแล้วก็ความลาก่อน <laughs> คือว่า พวกเราคือผมมารู้ไงว่าเวลาคือไอ้ mission เนี้ยปกติมันจะ spawn อ้าวชิบหายยังตามมากันอยู่ แสดงว่ารถมันพลิกให้ตามอัตโนมัติละ อุ้ยเฮียมันขับเนี่ยเวลาขับมันไม่ไล่ยิงเราด้วยนะ มันไม่ไล่ยิงคนอื่นด้วยนะมันไล่ยิงแต่เราเอาไปชนคนอื่น อะไรอีกโอ้เวรจริงไอ้เหี้ย โอเค เรามาถึงแล้ว
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
ไม่พยายามจะเลี้ยวเข้าไปอันนั้นใจเย็น สิวะ
I got with them motherfuckers, though.
ถ้ากูจับพวกมันได้เลย
Showed them niggas who's gangster.
แสดงให้ เห็นหน่อยว่าใครคือนักเลงที่แท้จริง
Riding, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
แล้วจะกลับไปตอนไหน อ่ะ
Thought I might stay.
คาไม่รู้อาจจะอยู่ก็ได้ที่นี่
Things is fucked up.
แม่งแย่ไปหมดเลย
Well, the last thing we need is your help.
ใช่แล้วก็สิ่ง สุดท้ายที่เราต้องการก็คือความช่วยเหลือจากมึงนั่นแหละเอ้ย
Ah, man, I won't let you down. Swear.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไม่
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
ทำให้มึงผิด หวังหรอก
You want some?
I got a whole lot going on.
จะไปหากิน เบียร์นั่นน่ะไปด้วยไหม
Tired. I catch y'all later.
คือมันเกิดเรื่องเยอะมากเลย ตอนนี้เหนื่อยละ
Hey, yo,
ขอกลับไป
just drop in.
นอนดีกว่า
We all hanging out.
เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาก็ได้เดี๋ยวเราไปกันพร้อมกันนี่
Chill.
แหละ
And get yourself some colors, fool.
แล้วก็ไป หาเสื้อสีมาด้วยนะไอ้ป้า
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
ได้โง่แล้วก็ <laughs> ทรงผมนะ ไปหาตัดใหม่ ไม่น่าไม่อาย ใช่ แต่เอาจริงแล้วเนี่ย CJ ก็ดูดีแล้วนะไปหาล้ออะไรนั้นแต่เสื้อสีเนี่ยอันนี้ ต้องหาแหละ อันนี้ถ่ายมากี่นาทีจำไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็น tutorial บอกว่าเราจะต้องเดินเข้าไปที่บ้านของ CJ แล้วก็ไปหา safe นะครับ Mission Pass Respect บวก แล้วก็เดินเข้าไปเอาจริงแล้วเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะทำก็คือ เล่น GTA San Andreas จบโดยที่แบบไม่ได้ใช้สูตรโกงอะไร อันนี้ save ไป โอเค save มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปเป็นทีละ mission ละกันเนาะน่าจะแบบ ลดเวลาเยอะหมายถึงย่นแบบเวลาในการแบบทำวิดีโอแบบลดลงหน่อยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันในวิดีโอ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ